ท่านหนึ่งบอกว่าการจัดงานอาจารย์การจัดงานเมาลิด อิหมัมนบวีถือว่า เป็นซุนนะห์
คือแหมว่า พวกพวกเราเองอะนะ มักพยายามจะไปอ้างบรรดา อุลามะที่เขามีชื่อเสียง เพื่อหวังว่าจะเอาบุคคลเหล่านั้นมาเป็นแนวร่วม ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาบรรดาอุลามะ ที่เขามีความพยายามในการที่จะ รักษาศาสนาของอัลลอฮฺรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขออัลลอฮฺทรงเมตตาพวกเขาด้วย
ครับ
คือเนี่ยเราไปอ้างอิหมัมนั้นไปอ้างอิหมัมนี้ไปเอาอิหมัมนั้นไปเอา ถามว่าบรรดาอิหมัมเหล่านั้นเนี่ย สมมุตินะ
ครับ
ผมยกประโยชน์ให้เลยว่าอิหมัมอิหมัมนาววี ว่าเขาสนับสนุนจริงๆเขาอะไรยกประโยชน์ให้เลยนะถามว่าแล้วคำของอิหมัมนาววีเนี่ยเป็นหลักฐานศาสนาไหม วันนี้เราเราเรียนศาสนากันน่ะเรายังไม่รู้อีกหรือว่าหลักฐานศาสนาน่ะคืออะไร เอาอย่างว่ารู้ไหม หลักฐานศาสนามีอะไรบ้าง
ศาสนาก็ ที่ต้องก็ต้องมาจากอัลลอฮ์แหละอาจารย์
อ่ะจากอัลลอฮ์หนึ่งแล้วก็
แล้วก็ต้องต้องมาจากรอซูลนั่นแหละ
ว่าจบที่ไหนมา
ผมประจบที่ครูซาอาดนั่นแหละ
แล้วทำไมคนจบไคโรมาดีนะเขาถึง
ไม่รู้ผมก็บางทีบางทีผมก็งงนะอาจารย์
อะ เดี๋ยวว่าอัลลอฮ์นี่เนี่ยขนาดวะนี่ยังรู้เลยว่าหลักฐานศาสนาจะใช้อะไรเอาแล้วอย่างคนระดับที่ไปเรียนไปจบกลับมาไม่รู้หรือว่าหลักฐานศาสนาจะใช้อะไรเนี่ยอ้างคนนู้นอ้างคนนี้เอาผมยกประโยชน์ให้เลยว่า
อืม
ในกรณีที่อิหมัมนาววีแกว่าไว้จริงๆแกสนับสนุนจริงๆอ่ะถามว่าคำของอิหมัมนาววีเนี่ยเป็นหลักฐานศาสนาไหม ไม่ใช่ คำของคนเนี่ยไม่ใช่หลักฐานทางศาสนาหลักฐานทางศาสนาก็คืออยู่ที่อัลกุรอานและหะดีษ
อันดิส
ปัญหาว่าถ้าบรรดาอุลามะสักอุลามะคนใดคนหนึ่งก็ตามที่เขาอ้างว่าเป็นศาสนาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้อง มีตัวบทหลักฐานเอามาอ้างอิง
อืม
แต่นี้หลักฐานที่จะมาอ้างอิงเนี่ยมันมีอย่างนี้ว่า
ครับ
หลักถ้าเป็นหลักฐาน จากกุรอานจากหะดีษจริงๆอ่ะ และเป็นหลักฐานที่สนับสนุนหรือใช้ให้กระทำเนี่ย มันผ่านคนยุคซอฮาบะห์มาแล้วแต่ปรากฏว่าซอฮาบะห์ไม่ทำเอาซอฮาบะห์ไม่เข้าใจหลักฐานนี่ไง ซอฮาบะห์ไม่เข้าใจกุรอานหะดีษหรือไง
อืม
เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกได้อย่างดีนะเพราะ
ครับ
เพราะเรื่องเรื่องอะไรถามเรื่องเรื่องเมาลิด
มอลิด อืม
ซอฮาบะห์ไม่มี
อืม
เอาถ้ามีหลักฐานแล้วทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำล่ะนี่เรากำลังกล่าวหาซอฮาบะห์ว่าไม่เข้าใจกุรอานหะดีษใช่ไหม เพราะงั้นมันไม่มีหลักฐานใช้หรือสนับสนุนให้ทำเพราะถ้ามีซอฮาบะห์เขาเก็บทำแล้ว แต่นี้ไอ้เรื่องนี้มันมาเกิดยุคหลังนี่หลังจากมัซฮับอีกพอเกิดจากยุคหลังมัซฮับแต่หลักฐานน่ะมันมาก่อนตั้งนู่นเป็นเป็นพันปีนู่นแล้วทำยังไง
ครับ
แปลว่าเรามาทำกันขึ้นใหม่
อืม
แล้วไปหาหลักฐานหลักฐานเก่าอะ
อืม
ต้นไหนพอที่จะเอามามามาสนับสนุนผมมักจะเรียกวิธีการอ้างหลักฐานอย่างเงี้ยว่าหลักฐานค้ำยัน ไปเอาหลักฐานที่ซอฮีฮ์นั่นน่ะ
ครับ
ไปลากมาลากมาเอามาค้ำยันบางทีก็ลากมาดื้อๆอย่างนั้นแหละมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย
อืม ใช่
บางทีก็ลากมาอ้อมๆอย่างนั้นแหละเอ้าทำไมอ่ะก็นบีเกิดวันจันทร์นบียังให้ความสำคัญเลยบวชวันจันทร์
อืมอืม
แน่ๆๆเอาเรื่องบวชกับเรื่องเมาลิดมากิยาสกันผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไปเรียนจากตำราไหนมาเนี่ยเรื่องของหลักเกณฑ์ของการกิยาสเนี่ยมันคนละเรื่องคนละเหตุคนละกรณีคนละปัจจัยคนละเงื่อนไข
อัลลอฮ์
แต่เอามาเปรียบกันได้เนี่ย ไปเรียนที่ไหนกันมา
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ผมผมถึงว่า
ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะ
ว่าอยากรู้หลักฐานไหม
อืมอยากรู้อาจารย์
หลักฐานมี
อืม
เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยหลักฐานเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลย
ครับ
เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันเมาลิดของเขา
โอ้
นั่นแหละคือหลักฐาน ถ้าสมมุติเราเราบอกว่าเรื่องเมาลิดเนี่ยมันเป็นของเราเป็นของเราต้องไปบอกเขาอย่าไปก๊อปของเราไปทำ ถ้าเป็นของเรานะ
อืม
เดี๋ยวเป็นของเราหรือเป็นของเขา เพราะทุกวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยเขาจะจัด คริสต์มาส จัดเฉลิมฉลองวันประสูติให้กับพระเยซูคริสต์
อืม
เดี๋ยวจัดเมาลิดให้กับ นั่นแหละนบีอีซาเยซูคริสต์ของเขาแหละ
ครับ
มันของเขามันไม่ใช่ของเรา แล้ววันนี้เราจะรักนบีของเราเนี่ย ด้วยการที่ไปก๊อปของคริสต์เข้ามาเนี่ยมันคิดถูกหรือคิดผิด ก็ซอฮาบะห์เนี่ยเขารักนบีเขาเขายอมตาย หรือบางคนเนี่ย เสียชีวิต เสียชีวิตคนในครอบครัวไปเพื่อปกป้องนบีเนี่ยเขาดีใจเขาสละชีวิตของคนที่รักเพื่อปกป้องนบีสละทรัพย์สินเพื่อปกป้องเขาไม่ได้รักกันแต่ปากแล้วรักกันปีละครั้งนะมันมาจัดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เขาแสดงบทบาทของความรักไปแล้วทำไมเราไม่เอาเยี่ยงเอาอย่างล่ะเอาวันนี้ไม่มีตัวตนนบีให้เราปกป้องเพราะนบีตัวของนบีเนี่ยตายจากไปแล้วคำสอนของนบียังอยู่ไหม รักษาปกป้องคำสอนของนบีเพื่อแสดงความรักต่อนบีสิไม่ใช่รักนบีไปไปเอาอะไรก๊อปของชาวคริสต์เข้ามาแสดงความรัก ของเขาเนี่ยปล่อยให้เขาทำไปเนี่ยเราไม่ว่าเขาหรอกของเขาแต่ปัญหาก็คือเราไปก๊อปของเขามาแล้วก็เราก็บอกว่าเป็นของเราทึกทักแล้วเอาอย่างของเราเข้าไปใส่
ครับ อาจารย์แล้วก็ยังยังก็ยังก็ที่เขาทำทำเขาไม่รู้เลยอาจารย์มันก็ระดับนะอาจารย์นะระดับจังหวัดระดับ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 
อย่าว่าแต่ระดับจังหวัดเลยก็มีนักวิชาการบางคนดูที่บางที่เนี่ยบางที่ก็ทำบางที่ก็ไม่ทำบางที่ก็
อืม อืม
ฮะ คนน่ะนะว่ามันไม่ใช่ว่า คนคนอาเลมแล้วรอดทั้งหมดอ่ะ ไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้รับรองว่าคนอาเลมเข้าสวรรค์ อัลลอฮ์ไม่ได้รับรองว่าคนจบไคโรมาดีนามักกะอะไรเข้าสวรรค์ทำไมงั้นล่ะคนไม่ได้เรียนไม่ได้ไปจบอะไรมาจะไปอยู่ตรงไหนกันล่ะวะ คนอีหม่านต่างหากเล่า ยิ่งคนมีความรู้แล้วอีหม่านเนี่ย แต่คนที่ไม่มีความคนที่มีความรู้แล้วไม่มั่นคงเนี่ยนบีนบีบอกฉันกลัวเหลือเกินอะคอฟุอะลาอุมมะตีอัลอะอิมมะตะอัลมุดิลลีเนี่ยฉันกลัวมากที่สุดเลยก็คือบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำนี่แหละอัลมุดิลลีเนี่ยตัวเองหลงแล้วก็ทำให้ชาวบ้านหลง อย่างคน
ไม่
ธรรมดาทั่วไปสักคนหนึ่งถ้าเขาหลงไอ้ขอบเขตความเสียหายมันถูกจำกัด
น้อยหน่อย
น้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้รู้ครูบาอาจารย์หลงล่ะวะ
โอ้โห นี่นี่ถ้าว่าถ้าว่าอาจารย์พริตบอกว่ามันทำได้หมดละ
อัลลอฮ์เนี่ยว่าขอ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 ว่าอย่าให้มีวันนั้นเลยนะ
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะว่าถ้าผู้รู้หลงเนี่ย มันมันทำให้
หมดหมดเลย
คือตัวเองหลงแล้วก็ยังทำให้ชาวบ้านหลงไปอีก แล้วถามว่ามีหรือผู้รู้ผู้รู้หลงอ่ะ รู้มันไม่น่าจะหลงนะ ก็อัลลอฮ์บอกไง มานิตตะคซะอิลาฮะฮูฮาวาฮูคนที่เอาอารมณ์เป็นอิละห์ เอาอารมณ์เป็นใหญ่เนี่ยว่าอัดัลลอฮุลลอฮุอาลาอินมินอัลลอฮ์จะให้เขาหลงทั้งทั้งที่เขามีความรู้ เพราะงั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งรับประกันเลยว่ารู้แล้วจะไม่หลง รู้แล้วหลงเนี่ยอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ให้หลงทั้งทั้งที่เขามีความรู้อันเนื่องมาจากเอาอารมณ์เป็นใหญ่แล้วพอหลงแล้วเนี่ยผลกระทบมันกว้างใช่ไหม ทำให้คนอื่นเนี่ยหลงกันไปด้วย เพราะงั้นไม่ได้เป็นไม่ได้บอกเลยคนรู้ปลอดภัยแล้วคนรู้เข้าสวรรค์แล้วคนอะไร ผมเคยบอกว่านะแล้วมาบอกสิ จบที่ไหนได้สวรรค์ผมจะได้ส่งลูกส่งหลานไปเรียน อ่ะว่าว่าลองว่าสิ
ผมผมก็เอาอาจารย์
เอาไหม
เอา
เอานะ
เอารู้ว่าตอนนี้มันมันจะสองแสนมันจะสี่แสนผมเอา
เราก็ เออมันไม่ใช่ จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์มันขึ้นอยู่กับยืนหยัด ในความเชื่อและการปฏิบัติอย่างถูกต้อง นี่ว่า
อย่าเอาอารมณ์มามามาเป็นใหญ่
เออ หะดีษของท่านนบีอยู่บทนึงนบีบอกว่ายูจาอุ คำว่าจาอานี่ในภาษาอาหรับนี่แปลว่ามาจาอามุฮัมมัดุนมุฮัมมัดุนได้มา นี่ในสำนวนภาษาเขานะ
ครับ
ในภาษาหะดีษยาอามา มากับปกติเนี่ยแต่ว่ายูจาอุแปลว่าถูกลากมา
อยู่ยาเนี่ยนะ
เออไม่ได้แปลว่ามาเฉยๆมาเองกับถูกลากมาเหมือนกันไหม
ถูกลากมา คนละอย่างอาจารย์
ไม่เหมือนกันแต่นี้นบีบอกว่าในวันกิยามัตเนี่ยจะมีคนหนึ่ง ถูกลากมา ถูกลากมาแล้วมาอยู่ตรงกลางนรก พอเสร็จแล้วก็มาสำรอกลำไส้ของตัวเองเนี่ย นี่กลางนรกเนี่ย วายาดูรุกมายาดูรุลฮิมารุบารฮาหุเสร็จแล้วก็จะเดินวนรอบลำไส้ของตัวเองเนี่ย ในไฟนรกอะนะเดินวนรอบลำไส้ บรรดาผู้คนก็จะมามุงมาชานุกยาฟูลาน มันยังไงกันล่ะอาจารย์
โอ้ตอนที่อยู่ดุนยานี่ อาจารย์จังเลยนี่
เคยฟังไหมหะดีษบทเนี้ย
เคยเคยอาจารย์อืมเคย
เออ เนี่ยหะดีษซอฮีฮ์บุคอรี
รู้แล้วไม่ทำทำอะไรเนี่ยนะ
เออสอนให้เขาบอกว่าอย่าอย่าไปทำฮารามทำเอง
อืม
สอนให้เขา เอ่อให้เขาทำ
อืม
ไม่ทำให้เขาทำดีไม่ทำ
อืม อดทนนะสวัสดนะ
เออต่อสอนให้เขาบอกว่าละเลิกฮารามนะ
อืม
เนี่ยอยู่ยาวันกิยามัตเนี่ย
ถูกลากออกมานะ
ถูกลากมาเพราะงั้น ก็ไม่ได้ เป็นการรับรองว่าคนรู้จะไม่ลงนรกคนรู้จะไม่ปลอดภัยเพราะงั้น วันนี้เราอย่าเอาตัวของเราไปผูกขาดอยู่กับใคร แม้กระทั่งผมกระทั่งวะกระทั่งอุลามะระดับโลกคนไหนก็ตามเพราะศาสนาของเราไม่ได้ให้ผูกขาดทุกวันนี้ที่เราหลงที่เราเสียอกเสียใจก็เพราะว่าเราไปผูกขาดอยู่กับคนเนี่ย เอาสมมติมาผูกขาดอยู่กับผมวันหนึ่งผมเลี้ยวเนี่ยไปโผล่ในงานเมาลิดเสียใจไหม
โอ้โห ผมผมผมคงจะเป็นลมแล้วอาจารย์
วะ
ผมมาเป็นลมแล้ว
เนอะ
อืมนี่
แต่แต่ว่า
นี่ตอน นี่พอมาต่อไปอาจารย์ฟาริดเฟนดี้ประธาน
ว่า
งานเมาลิด
อัลลอฮ์วะอืม ก็เนี่ยคนเนี่ยมัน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 พลิกได้มันกลับได้
ครับ ครับ
แต่ว่าอัลกุรอานยังไม่เปลี่ยนเลยยังเหมือนเดิม
อืม
หะดีษของนบีก็ยังไม่เปลี่ยนเลยยังเหมือนเดิม
ครับ
เพราะงั้นศาสนาจึงให้เรายึดหลักฐานศาสนาอยู่ที่อัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีไม่ได้
อ่าน